สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งครับ วันนี้พอมีเวลาว่างนะครับ เดี๋ยวมาหาต้นไม้ไปขยายพันธุ์กันดีกว่าครับ ผมตั้งใจว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะเอาเจ้า ฟิโลเดนดรอนต้นนี้ไปขยายนะครับ เป็นเบอร์เบิลมาร์กนะครับเบอร์เบิลมาร์กเบอร์รี่มาร์กหรือเบอร์มาร์กนะครับ เป็นเบอร์เบิลมาร์กด่างนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้ได้เวลาเหมาะนะฮะ มารื้อต้นไม้ไปขยายพันธุ์กันดีกว่าครับ วันนี้มาเจอ เบอร์เบิลมาร์กนะครับ ด่างนะครับ หรือเบอร์รี่มาร์กนะครับ ใบสวยนะครับต้นนี้ เดี๋ยวมาขยายพันธุ์เขากันครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมทำความสะอาดมีดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมปูนแดงไว้ทาแผลนะครับ เชื้อจะได้ไม่เข้าไปสู่บาดแผลทำให้เขาเป็น โรคนะครับผม อันนี้เราเตรียมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆว่า จะได้สักกี่ต้นนะครับ แดดเริ่มไล่มานิดนึงนะครับ วันนี้ดูจากรากแล้วเนี่ย ก็คงจะแบ่งตามข้อพวกนี้แหละนะครับ ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือก ท่อนที่ มีรากติดแบบนี้นะครับเพื่อนๆ จะได้เติบโตง่ายนะครับ มีรากหาอาหารไว้1เส้นแล้วนะครับ เขาก็แล้วส่วนต้นแม่เนี่ยผมก็จะปล่อยโคนทิ้งไว้ให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ เนี่ยนะฮะ พวกที่มีรากอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ ออกมาแล้วแยกนะครับเพื่อนๆ ได้กี่ท่อนเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็เอาตามที่ได้นะครับผม เราจะไม่ฝืนอะไรมากนะครับ ได้เยอะได้น้อยก็ตามนั้นครับเพื่อนๆ เนี่ยใบเขาก็แบบด่างรอบวงสวยนะครับต้นนี้ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆ เอาจากต้นไหนก่อนดีเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากบนลงไปล่างนะครับ มันจะได้ง่ายๆนะครับ ยอดนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ นี่สวยนะครับ น่าจะติดใบมาหลายใบเลยครับ เนี่ยเขาเบียดกันอยู่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวตรงนี้โอ้โหประมาณ3ใบครับ เดี๋ยวผมขอรัดขั้นตอนการตัดเนี่ย แล้วเดี๋ยวไปวางให้เพื่อนดูเลยดีกว่านะครับ ว่าผมได้กี่ต้นนะครับ มันจะได้ทำงานง่ายนะครับ เพราะว่าผมทำงานมือเดียวมันจะตัดแล้วถ่ายไปพร้อมกันไม่ค่อยได้นะครับผม โอเคครับ ได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับใบสวยหมดเลยนะครับ3ใบต้นใหญ่เลยนะครับ มีรากแล้วเรียบร้อยนะครับ ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำต่อนะครับ ผมว่าคงได้ไม่กี่ต้นนะครับ เรียบร้อยครับ เอามาสัก4ต้นพอครับ ยังตัดได้อีกแต่ว่าไม่อยากตัดแล้วครับ ให้เขาเหลือใบไว้ที่ต้นเขาสัก3ใบนะครับ เนี่ยนะครับที่ผมตัดออกมาจากเขานะครับ ได้มา4ต้นโตๆใหญ่ๆเลยนะครับ อัตราการรอดก็น่าจะสูงนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆดูต้นนี้จะเห็นเลยนะครับว่า เห็นไหมครับมีความด่างเขียวลงก้านแบบชัดเจนเลยนะครับ ขาวเหลืองขาวเหลืองแดงเอ้ยเหลืองเหลืองเขียวสลับกันนะครับ ก็สรุปว่าวันนี้ได้มา4ต้นนะครับเพื่อนๆโอเคครับ เดี๋ยวผมคงต้องไปปลูกครับ ผมแช่มะพร้าวสับไว้ในน้ำค้างคืนไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปปลูกกันครับเพื่อนๆ ผมจัดการทาปูนแดงเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของต้นแม่นะครับ ส่วนลูกๆเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับ ผม นี่ครับ4ต้นนะครับ ทาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอปูนแห้งนิดนึงเดี๋ยวไปปลูกกันครับเพื่อน ได้มาสวยๆนะครับ ต้นละ 2-3 ใบครับ น่าจะแข็งแรงดีครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวรอแตกยอดนะครับ วันนี้แดดร้อนนะครับ ถ่ายอาจจะมืดย้อนแสงนิดนะครับผม เดี๋ยววัสดุปลูกนะครับ วันนี้จะใช้มะพร้าวสับนะครับผม แช่น้ำไว้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นพวกฟิโลเดนดรอนเนี่ยมะพร้าวต้องแช่น้ำก่อนนะครับ ถ้าเป็นพวกบอนสีเนี่ยอาจจะไม่ต้องก็ได้นะครับผม มาปลูกกันเลยครับ วันนี้ผมจะเตรียมวัสดุปลูกง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีมะพร้าวสับแช่น้ำแล้วนะครับ ทิ้งค้างคืนไว้นะครับ หินภูเขาไฟนะครับ เพอร์ไลท์นะครับ แล้วก็มูลไส้เดือนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็ได้วัสดุที่เก็บความชื้นได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็มีความโปร่งระบายอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็มี ปุ๋ยจากมูลไส้เดือนช่วยนิดนึงนะครับ ทุกอย่างก็จะพอดีนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมีทั้งความชื้นจากมะพร้าวสับ แล้วก็มีความโปร่งจากหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ที่ช่วยนะครับ แล้วก็จะดูดซึมเอาเจ้ามูลไส้เดือนไปเป็นปุ๋ยด้วยนะครับ ต้นไม้ก็จะมีทั้งความชื้นอาหาร แล้วก็ความโปร่งของอากาศนะครับผม ขยายเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ต้นแม่ผมก็เปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนวัสดุปลูกเพิ่มเข้าไปนะครับ ส่วนลูกๆเนี่ยก็วัสดุปลูกตามที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับ เป็นกระถางที่เล็กกว่านะครับ วันนี้ก็แยกได้4ต้นนะครับ เอาแบบแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ไม่ได้เน้นจำนวนเยอะนะครับ ต้นนี้สวยเลยนะครับ แล้วก็ได้โอกาส ทำกระถางต้นนี้ไปด้วยเลยนะครับต้นนี้ก็เรียกต่อไปก็จะคงเป็นด่างขาวที่สวยอีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ผมลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ด้วยฟิโลเดนดรอนนะครับ เบอร์เบิ้ลมาร์คนะครับ นี่นะฮะเห็นไหม ตัวต้นแม่ก็ทับแดงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะลองไม่อบดูนะครับ แต่เอาไว้ร่มรำไรแล้วก็ให้เขาฟื้นตัวเองนะครับ เพราะเขามีรากแล้วนะครับ แล้วมาติดตามความคืบหน้าต่อในคลิปถัดๆไปของบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ